โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนพี่น้องชาวไทยทุกๆท่านกันด้วยนะกับผมเองนะครับ วี ไอ Not นะครับผม วันนี้ก็จะมารีวิวการ์ดนะครับ นี่ อันนี้คือการ์ดที่ผม กินมาได้นะครับ ใส่ไว้ในกล่องนี้นะครับ ถือว่าเยอะไหมเยอะอยู่นะครับดู อันนี้คือการ์ดที่ผมหาเจอแค่ใบเดียวก็คือ เออโยเอ้ยไม่ใช่ก็นะครับ โอเคนะครับผมมา ก็อันนี้คือการ์ดที่หาได้สอง อย่างเนาะก็คือการ์ดอันนี้นะครับ เอ่อการ์ดนี้ก็การ์ดได้ก็คือ ยูริอิจินะครับผมมา หาได้นะครับ คือหาเจอแค่ใบเดียว ต่อมาก็ไม่เจออีกเลยนี่ก็คือเอ่อ กูสุจิมุซันนะครับนี่ นะครับแต่ว่าการ์ดสองการ์ดนี้หาได้ยากนะครับ คือที่จริงผมไม่ได้ซื้อมานะผมไปแดกคนอื่นมา แดกที่โรงเรียนนะครับก็เลยได้มาเยอะขนาดนี้แต่ป สามแล้ว ตั้งแต่ที่ผมอยู่ป สามนะผมได้เยอะขนาดนี้นะครับ นี่อันนี้ด้วยนะครับเป็นกองนะครับผม แล้วก็อันนี้อีกนะครับผม อันนี้เพื่อนให้มานะครับ ให้มาเอาไปเล่นกับคนให้เอาให้มาเอาไป กินเด็กอันเด็กเอ่อปหนึ่งปสองปสามนะครับผม โอเคนะครับผม ก็ ปุ๊บ ที่เราก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ผมถือว่า ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ บายบาย